าสวัดศรีสุข ณ เมรุชั่วคราววัดศรีสุข อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบห้านาฬิกา ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทาน หีบเพลงชายประกอบศพ ณ ศาลาการเปรียญวัดศรีสุข วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา เชิญหีบศพเวียนเมรุ แล้วเชิญขึ้นตั้งบนจิตกาธาน วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบหกนาฬิกา พระราชทานเพลิง หน้าที่กองพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพ พระครูรัตนธรรมาภินันท์ ทองดำ อภินันโท เพื่อทราบ ติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์ สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง
ประวัติหลวงพ่อพระครูรัตนธรรมาภินันท์ทองคำอภินันโท อดีตเจ้าคณะตำบลดอนช้าง อดีตเจ้าอาวาสวัดศรีสุข พระครูรัตนธรรมาภินันท์ฉายาอภินันโท อายุห้าสิบหก ขออภัยครับ อายุเจ็ดสิบหก พรรษาห้าสิบหก พระครูรัตนธรรมาภินันท์ทองดำ นามสกุลโพขำ เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เป็นบุตรของคุณพ่อชาย คุณแม่อ่อนจันทร์โพขำ อุปสมบทเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ณ วัดแก้วสว่าง ตำบลบ้านเรือ อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น โดยมีพระครูธนสารโสพล วัดแก้วสว่าง ตำบลบ้านเรือ อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น เป็นพระอุปัชฌาย์ วิทยาฐานะสำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า สอบไล่ได้นักธรรมชั้นเอก สำนักเรียนคณะจังหวัดขอนแก่น สำเร็จการศึกษาพิเศษจากโรงเรียนพระสังฆาธิการจังหวัดขอนแก่น หลักสูตรการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชาติ มีความชำนาญงานด้านนวกรรม งานด้านปกครอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นเจ้าอาวาสวัดศรีสุข ตำบลดอนช้าง อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นพระอุปัชฌาย์ประจำตำบลดอนช้าง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นเจ้าคณะตำบลดอนช้าง สมณศักดิ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ เป็นพระครูสัญญาบัตร เจ้าคณะตำบลชั้นตรี ที่พระครูรัตนธรรมาภินันท์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นโทในราชทินนามเดิม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นเอกในราชทินนามเดิม พระครูรัตนธรรมาภินันท์มรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สิริอายุได้ เจ็ดสิบหก ปี ห้าสิบหก พรรษา
ในวาระสุดท้ายแห่งชีวิตของ หลวงพ่อพระครูรัตนธรรมาภินันท์ กับผมขออนุญาตเป็นตัวแทนคณะศิษยานุศิษย์ถวายคำอาลัยแด่หลวงพ่อพระครูรัตนธรรมาภินันท์ หากชีวิตสถิตธรรมต้องจำจาก แต่ได้ฝากความดีไว้ให้โลกรู้ ฝากชีวิตงดงามให้ตามดู เป็นแบบอยู่แบบอย่างทางพระคุณ มองเห็นวัดศรีสุขงามสดใส เพราะท่านได้ดูแลสนับสนุน ท่านพระครูรัตนธรรมาภินันท์มีพระคุณ สร้างต้นทุนดุจจันทร์ในวันเพ็ญ จึงงามเด่นเป็นสีแห่งอาวาส ให้โยมญาติอุ่นใจยามได้เห็น อุปถัมภ์พระภิกษุสามเณร ท่านบำเพ็ญแบบอย่างทางเจริญ ปกครองโดยธรรมนี้สำคัญท่านสู่ช่วย ท่านอำนวยการมาน่าสรรเสริญ เป็นร่มโพร่มไทรในทางเดิน ศรีสุขสิ่งเจริญน่าเพลินใจ การปกครองสุดประทีปสว่างจ้า ท่านนำทางก้าวหน้ามาฝากไว้ นวกรรมสร้างวัดวาพัฒนาไกล ท่านตั้งใจ อำนวยด้วยปัญญา ดั่งบัวตูมแล้วเบ่งบานตะกาศทุ่ง หอมจรุงเจริญใจ ไม่เววา เป็นที่พึ่งของสังคมอบรมมา ญาติโยมกลุ่มปลุกให้กล้าผ่านสำราญ แม้นิทานเรื่องชีวิตปิดฉากแล้วไปตามแนวอนิจจังของสังขาร แต่ธรรมะที่ฝากไว้ในทุกกาล คือตำนานให้ซาบซึ้งและตึงใจ กุศลใดใหม่เก่าที่เฝ้าสร้าง ย่อมมาช่วยเปิดทางสว่างไสว เป็นมรรคผล ดลถึงซึ่งฝั่งไกล สถิตในสุขสถานนิพพานเทอญ บัดนี้ เราทั้งหลายที่อยู่พร้อมกันณบริเวณพิธีแห่งนี้ ขอขมา คารวะเพื่อกระทำฌาปนกิจพิธีแก่เรือนร่างขององค์หลวงปู่ ด้วยความรักและอาลัย ขอกราบนิมนต์พระคุณท่านทุกรูป ขอเรียนเชิญท่านประธานและท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพ ได้กรุณานั่งในอาการสงบ เจริญจิตภาวนาปลงธรรมสังเวชเป็นเวลาครู่หนึ่ง ขอกราบนิมนต์และขอเรียนเชิญครับ ขอบพระคุณครับ